สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube จ่าตุ้ยคนชอบแมคโคร แล้วก็สวัสดี FC ครับ แล้วก็สวัสดี ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ครับ วันนี้พามาดูรถตัดอ้อยครับ ออสท็อป จากออสเตรเลีย กำลังดันอ้อยเลย โอ้ นี่ครับ ออสท็อปครับออสท็อป โอ้ โอ้โห วนครับวน อ้อยหล้มครับ อ้อยรู้สึกว่าจะนอนเลยอ้อย นี่ครับ โอ้ ใกล้เต็มแล้วครับดูครับดู ลมแรงมากเลยครับ เอา โอ้เดี๋ยวต้องกลับครับเดี๋ยวต้องกลับลำแล้ว เอ้ากลับลำครับ โอ้เสียงลมแรงมากเลยครับ ไปกลับอีก หนึ่งรอบครับน่าจะเต็มรถพอดีครับ นี่ครับ ใกล้เต็มแล้ว เอา ออดท็อปครับสีเหลือง นำเข้าจากออสเตรเลีย โอ้ เอา เอา โอ้ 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 อยู่ข้างหลังไม่ได้นะครับต้องอยู่ข้างหน้าครับ อยู่ข้างหลังนี่ฝุ่นครับ ลมแรงมากเลย ออดท็อปครับเจอกับฮีโน่ซีรีส์500โอ้เริ่มมาแล้วครับ อยู่ใต้ลมครับตอนนี้ โอ้เดี๋ยวต้องอาศัยนั่งครับ10 ล้อแล้วครับฝุ่นครับ มาแล้วครับ ฝุ่นครับฝุ่น เอาไปกลับอีกรอบหนึ่งครับ โอ้ สุดครับฝุ่น เอารอบนี้ขึ้นกับโชเฟอร์แล้วครับ ไม่ไหวครับฝน ดูครับลมแรงมากเลยครับพัดลมเป่า ใบอ้อย เอา โอ้ โหดครับ เอา ตอนนี้อยู่บน10 ล้อครับตอนนี้ โอ้ ไปกันนี่เต็มไม่ผิด
ไม่รู้เหมือนกันครับ
มันไก่เต็มแล้วนะอยู่ข้างหลังนะ
อ๋อ
ข้างหลังนิดนึงแล้วก็ข้างบนนี่อีกนิดนึง
เดี๋ยวผมไปเขียนอีกทีนึงครับ
อ๋อ ไปกลับก็น่าจะเต็มละ ยี่ห้อออสท็อปครับรถตัดอ้อย อันนี้เป็นรถนำเข้าจากออสเตรเลียครับ แต่ รหัสเครื่องซีรีส์ต้องขออภัยกับเพื่อนๆด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาข้อมูลมาให้นะครับ เพราะว่าเจ้าของรถไม่อยู่ครับเจ้าของรถไปส่งอ้อยก็เลยสอบถามข้อมูลไม่ได้ เอาให้ดูใบตัดครับนี่ครับอ้อยล้มครับ โอ้นี่ครับให้เห็นเลยครับ ถ้าอ้อยยืนต้นนะโหเรียบร้อยแล้วครับวิ่งใส่เลยเนี่ย นี่ครับ อ้อยก็ล้มนะครับแต่ว่ามันก็หนาๆครับ เอา ยังมีเคสอีกคันหนึ่งนะครับตัดอยู่อีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายเพื่อนๆดูนะครับเคสก็ยังไม่รู้นะครับว่ารุ่นไหน เพราะเจ้าของไม่อยู่ โอ้ กลับอีกรอบนึงก็น่าจะเต็มครับเพื่อนๆครับ ฝากสวัสดี FC ด้วยนะครับ FC แล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด ติดตาม กด กระดิ่งกด ถูกใจไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆครับ ติดตามได้นะครับทางช่อง YouTube ครับจ่าตุ้ยคนชอบแมคโครครับ เอา สุดแนวพอดีครับ นะสุดตรงนี้พอดีนะครับ นี่ฮะ ลมค่อนข้างแรงนะครับพัดลมของเครื่องนะครับนี่ นี่ครับ นี่ก็นั่งอยู่กับเท่าแก่ครับเนี่ยครับเท่าแก่ดูหน้าตาเท่าแก่ครับ อายุน้อยร้อยล้านครับเท่าแก่
ถ่ายคนนอนได้ครับนี่คนนอน
โอ้คนนอนอยู่นี่ครับ
<laughs>
อันนี้มือสองครับมือสอง
ครับ
อันนี้มือสอง
<laughs>
เอาแล้วอีกคันหนึ่งให้ใครครับอ่ะ
อ๋อเขาแบ่งกันครับ
หนอ
คันหนึ่งอยู่โซนนี้คนหนึ่งอยู่อีกโซนหนึ่งครับ
ไอ้คันนั้นอยู่โซนไหน
อยู่บ้านสวนครับ
มันสวนอ๋อไอ้อยู่กับเคสนั่นนี่
ครับ เขาแบ่งกันตัด คือ อันไหนตัดได้ก็คือตัดไปก่อนครับช่วงนี้คือ
อ่า
เขาทำว่าใครได้ตัดก่อนเนี่ยมันเสรีครับ
อ่า มันไม่ต้องจองคิว
ครับแต่ว่าคิวนี่มันต้องไปตามคิว
อ่า
ถ้าสายเต็มก็ออกไปเลย
เอ็ง
คือสังเกตออกไปเมื่อกี้นี่แหละ
อ่า
ครับ
เท่าแก่เม่นครับดูครับดูหน้าตาเท่าแก่ครับ
โอ้ไอ้เนี่ย
เมียยังไม่มีนะครับใครมีลูกสาวสวยๆรวยๆก็ติดต่อมาได้ครับใต้คอมเมนต์ครับ
เออ <laughs>
ยังไม่มีเมียครับ
อ่า
หาอยู่ครับหาอยู่
<laughs> ครับครับ อืม
เอาไปอีกรอบนี้ครับ อันนี้ก็ เป็นลูกชายของเท่าแก่ครับตัดเองครับ เนี่ยดูให้ดูป่าอ้อยครับ นกเยอะเลยครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะนกครับเห็นไหมครับ นกเอี้ยงครับเยอะมากเลยมีทั้งนกเอี้ยงมีทั้งนกนางนวล อุดมสมบูรณ์ครับ ไม่เห็นละ โอ้แป๊บเดียวจะ15 นาทีแล้วครับอ่ะ ยังไงก็ ขอฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับยังไงแล้วก็ เดี๋ยวถ้าเผื่อมีคลิปดีๆนะครับเดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆได้ชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวว่าสวัสดีครับ